สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนมาทำอาหารญี่ปุ่นง่ายๆนะคะ ที่มีชื่อว่า เบนิโชกะนะคะ หรือว่าเป็นขิงดองสีแดงนะคะ ที่เราอาจจะเคยเห็นตามข้าวหน้าเนื้อนะคะ อะไรแบบนั้นนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ ใช้ขิงอ่อนค่ะ ปริมาณตามต้องการที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ ก็มาทำการสไลด์แบบนี้นะคะ ล้างทำความสะอาด ปอกเปลือกออกสักนิดหน่อยแล้วก็มาสไลด์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะชอบแบบว่า หั่นซอยก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ แต่ว่าที่บ้านนี้ก็จะ เน้นง่ายค่ะ ก็คือจะสไลด์แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็จะ ได้นะคะ ขิงที่เราสไลด์เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เตรียม นี่ค่ะ อันนี้เป็นใบชิโซะนะคะ ชิโซะเป็น พืชที่มีรสเปรี้ยว แล้วก็มีสีแดงคล้ายๆกระเจี๊ยบบ้านเรานะคะ ลองใช้กระเจี๊ยบดูก็ได้นะคะ การคิดว่าน่าจะโอเค ก็ลองดูก็ไม่เสียหาย แต่ว่าที่นี่จะใช้ ใบชิโซะค่ะ เพราะว่าที่นี่จะไม่มีกระเจี๊ยบแบบแดงแบบนั้นนะคะ วิธีทำก็นี่ค่ะ ใส่ ขิงนะคะ ที่เราหั่น หรือสไลด์เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงในภาชนะหรือจะเทลงแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ เร็วดีนะคะ หลังจากนั้นก็จะ เท ใบชิโซะนะคะ พูดผิดนะ ใบชิโซะของเราเนี่ยลงไปนะคะ อันนี้ก็ยังไม่พอนะ เราก็เลยจะเอามาเทแบบ อันนี้เป็นใบชิโซะที่ เคยทำการทำ บ๊วยเค็มแล้วนะคะ แต่ว่าเราสามารถใช้ได้นะคะ ใช้กับ ขิงดองได้อีกนะคะ แต่ถ้าจะทำแบบ ซ้ำๆก็ไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นใบชิโซะที่เราใช้ดองบ๊วยนะคะ ก็เลยเอามาใช้ดอง อันนี้ต่อเลยค่ะ ใช้ดองขิงต่อเลยค่ะ มันก็ ยังใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่าขิงเนี่ยแค่วันเดียวแล้วก็สามารถเอารับประทานได้แล้วนะคะก็เก็บไว้ได้หลายเดือนเลยนะคะ จนกว่าเราจะกินหมดนะคะ นี่ก็คือวิธีทำง่ายๆนะคะ อันนี้ก็ได้ประมาณ1วันแล้วนะคะ ขิงดองเบนิโชกะ นี่ค่ะ เบนิโชกะก็คือเป็น สีแดงนะคะ คือขิงดองสีแดงอะค่ะ นี่ค่ะ ที่ได้นะคะ ถ้าเราแช่ไว้นานกว่านี้ก็จะแดงเข้มกว่านี้ หรือ ถ้าเป็นใบที่เราแบบว่าเป็นใบใหม่ๆก็อาจจะแดงนะคะ แต่สีธรรมชาติก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้แดงมากนะคะ แดงประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นการแบบว่าทำขิงดองแบบธรรมชาติค่ะ ใช้ใบนี้นะคะ ใบชิโซะเนี่ยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ลองใช้ กระเจี๊ยบอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าใบชิโซะจะมีขายหรือเปล่านะที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นมันจะมีซองเป็นซองๆขายแบบนี้ก็มีค่ะ นี่นะคะ เป็นใบชิโซะที่แบบเขาทำ สำเร็จรูปไปแล้วนะคะ ที่ไทยก็อาจจะมีแล้วก็ได้นะคะ ตามร้านแบบว่าออนไลน์หรืออะไรเงี้ยอาจจะมีคนนำเข้าไปขายค่ะ นี่ค่ะ ใบนี้นะคะ ใบชิโซะค่ะ สีแดงค่ะสำหรับทำบ๊วยเค็ม แต่ว่าเราก็ใส่อันนี้เบนิโชกะก็จะใส่ใบนี้เหมือนกันค่ะ นะคะ